ศึกษาตัวอย่างงานวิจัยที่เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา เรื่อง การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด ศึกษาและความสำคัญ สภาพทางเศรษฐกิจของสังคมไทย ตั้งแต่ประสบกับวิกฤต ส่งผลต่อประชาชน ทำให้เกิดความผันผวนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความลำบากในการดำเนินชีวิต แนวคิดในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติแนวทางหนึ่ง คือ การใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเชื่อว่าหากนำปรัชญาดังกล่าวมาปฏิบัติ ก็จะสามารถใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติให้รอดพ้นจากสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจได้ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด เพื่อนำผลการวิจัยเสนอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด หรือผู้สนใจได้ใช้เป็นแนวทางสร้างความเข้าใจในเรื่องการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงานของครู และส่งผลให้คุณภาพชีวิตการทำงานของครูเหมาะสมและดียิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อทราบการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด สอง เพื่อทราบคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด และ สาม เพื่อทราบความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด สมมุติฐาน หนึ่ง การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด อยู่ในระดับปานกลาง สอง คุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด อยู่ในระดับปานกลาง และ สาม การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด มีความสัมพันธ์กัน
ขอบเขตของการวิจัย ผู้วิจัยได้ศึกษาถึงการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์สถานศึกษาพอเพียงมูลนิธิยุวสถิตรคุณ ซึ่งข้อมูลการประเมินได้แก่ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา และด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ ขอบเขตของการวิจัยสำหรับคุณภาพชีวิตการทำงาน ผู้วิจัยได้ใช้แนวคิดของวอลตัน ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบ แปด ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการให้สิ่งตอบแทนที่เหมาะสมและยุติธรรม สอง ด้านสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาพ สาม ด้านการพัฒนาความสามารถของบุคคล สี่ ด้านความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงในงาน ห้า ด้านการบูรณาการ ด้านสังคม หก ด้านประชาธิปไตยในการทำงาน เจ็ด ด้านจังหวะชีวิต และ แปด ด้านการเกี่ยวข้องกับสังคม ขอบเขตประชากร ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้หมายถึงกลุ่มประชากรในการศึกษาวิเคราะห์และเก็บรวบรวมข้อมูล ได้แก่สถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด รวมทั้งสิ้น สามสิบแปด แห่ง ซึ่งประกอบด้วยสถานศึกษาในจังหวัดราชบุรี สิบห้า แห่ง และจังหวัดกาญจนบุรี ยี่สิบสาม แห่ง แนวทางการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน การบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงในหลักสูตรและสาระการเรียนรู้สามารถทำได้โดยการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งไม่เคร่งครัดรูปแบบของการเขียน ปรับได้ตามธรรมชาติของวิชา ระดับ ตามบริบทของโรงเรียน แต่เน้นกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมและปลูกฝังวิธีการคิดและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม หลักการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี บนพื้นฐานของการใช้คุณธรรมนำความรู้
ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย ขั้นตอนที่ หนึ่ง การจัดเตรียมโครงร่างอย่างเป็นขั้นตอน เป็นระบบตามระเบียบวิธีการดำเนินการวิจัย โดยการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์แนวคิด ทฤษฎีเอกสารวิชาการ ข้อมูลสารสนเทศงานวิจัยต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดถึงวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และคุณภาพชีวิตการทำงาน เพื่อนำมาเป็นกรอบแนวคิดการวิจัย จัดทำโครงร่างการวิจัย นำเสนอพร้อมขอคำแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ เพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไข แล้วนำเสนอต่อบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อขออนุมัติโครงร่างการทำวิจัย ขั้นตอนที่ สอง เป็นขั้นตอนที่ผู้วิจัยศึกษารายละเอียดของทฤษฎีวรรณกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย คือ แบบสอบถามเพื่อการวิจัย นำเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยที่สร้างขึ้น เสนอคณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ แล้วนำไปตรวจความเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่าน เพื่อตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หาค่าดัชนีความสอดคล้อง ทำการประมวล สังเคราะห์ ปรับปรุง และแก้ไขเครื่องมือในการวิจัย พัฒนาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย นำเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยไปทดลองใช้ ขั้นตอนที่ สาม การรายงานผลการวิจัย เป็นขั้นตอนของการจัดทำร่างรายงานผลการวิจัย นำเสนอร่างรายงานผลการวิจัยต่อคณะกรรมการผู้ควบคุมวิทยานิพนธ์ ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องตามคำแนะนำของคณะกรรมการผู้ควบคุมวิทยานิพนธ์ จัดทำรายงานผลการวิจัยฉบับสมบูรณ์ เสนอรายงานผลการวิจัยต่อบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อขออนุมัติให้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาหลักสูตรปริญญาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือแบบสอบถามเพื่อการวิจัย เรื่องการบริหารสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด จำนวนหนึ่งฉบับ รายละเอียดของแบบสอบถามแบ่งออกเป็น สาม ตอน ดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม มีลักษณะเป็นแบบตรวจสอบรายการ จำนวน ห้า ข้อ สอบถามเกี่ยวกับเพศ อายุ ระดับการศึกษา ตำแหน่งหน้าที่ในสถานศึกษา และประสบการณ์ในการทำงาน
ตอนที่สองเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดของกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณจำนวน หกสิบสอง ข้อ ตอนที่สามเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดตามแนวคิดวอนตันจำนวน สามสิบสอง ข้อ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ด้านสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนใหญ่เป็นเพศชายมีจำนวน หกสิบเก้า คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสองเจ็ด อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไปจำนวน หกสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ส่วนระดับการศึกษาพบว่าจบการศึกษาระดับปริญญาโทมากที่สุดจำนวน แปดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหนึ่งห้า สำหรับตำแหน่งหน้าที่ในสถานศึกษาของผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือรักษาการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า ในขณะที่ประสบการณ์ทำงานของผู้ตอบแบบสอบถาม สิบหก ปีขึ้นไปมากที่สุดจำนวน แปดสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามหก พบว่าการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด ในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าอยู่ในระดับมากที่สุดทั้งห้าด้าน โดยเรียงค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากมากไปน้อยได้ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ด้านการจัดกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน และด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ คุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด ในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าอยู่ในระดับมากที่สุดทั้งแปดด้าน โดยเรียงค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากมากไปน้อยได้ดังนี้ ด้านจังหวะชีวิต ด้านการเกี่ยวข้องกับสังคม ด้านความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงในงาน ด้านประชาธิปไตยในการทำงาน ด้านสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาพ ด้านการบูรณาการด้านสังคม ด้านการพัฒนาความสามารถของบุคคล และด้านการให้สิ่งตอบแทนที่เหมาะสมและยุติธรรม
ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต แปด เป็นความสัมพันธ์ทางบวก อยู่ในระดับปานกลาง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่ง เมื่อพิจารณาการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรายด้าน พบว่าการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทุกด้านมีความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครูโดยรวม โดยมีความสัมพันธ์กันในระดับปานกลางครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยเรื่องการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต แปด นะครับ สามารถสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต แปด โดยภาพรวมและรายด้านอยู่ในระดับมากที่สุด เรียงค่ามัชฌิมาเลขคณิตจากมากไปน้อยดังนี้ครับ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จครับ สอง คุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต แปด โดยภาพรวมและรายด้านอยู่ในระดับมากที่สุด เรียงค่ามัชฌิมาเลขคณิตจากมากไปน้อย ดังนี้ครับ ด้านจังหวะชีวิต ด้านการเกี่ยวข้องกับสังคม ด้านความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงในงาน ด้านประชาธิปไตยในการทำงาน ด้านสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาพ ด้านการบริการด้านสังคม ด้านการพัฒนาด้านความสามารถของบุคคล ด้านการให้สิ่งตอบแทนที่เหมาะสมและยุติธรรมครับ สาม ความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต แปด โดยภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง และเป็นความสัมพันธ์เชิงบวก อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่งครับ
อภิปรายผล จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยครั้งนี้ มีประเด็นสำคัญที่ควรนำมาพิจารณาเพื่อทราบสภาพที่แท้จริงของการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด โดยสามารถนำมาอภิปรายผลได้ดังนี้ หนึ่ง จากผลการวิจัยเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดทุกด้าน โดยเรียงจากค่ามัชฌิมเลขคณิตจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ด้านการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ซึ่งไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่ผู้วิจัยตั้งไว้ในระดับปานกลาง สอง จากผลการวิจัยเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด อยู่ในระดับมากที่สุด แปด ด้าน โดยเรียงจากค่ามัชฌิมเลขคณิตจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ ด้านจังหวะชีวิต ด้านการเกี่ยวข้องกับสังคม ด้านความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงในงาน ด้านประชาธิปไตยในการทำงาน สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และส่งเสริมสุขภาพการบูรณาการด้านสังคม ด้านการพัฒนาความสามารถของบุคคล ด้านการให้สิ่งตอบแทนที่เหมาะสมและยุติธรรม ซึ่งไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่ผู้วิจัยตั้งไว้ในระดับปานกลาง สาม จากผลการวิจัยที่พบว่าการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด มีความสัมพันธ์ทางบวกอยู่ในระดับปานกลาง มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบคล้อยตามกัน เมื่อพิจารณาการบริหารสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พบว่ามีความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ผู้วิจัยตั้งไว้